เอ้ย
ไปหาได้
ไปหาตาเลย
ตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหน ตาอยู่ข้างหลังนู้นป่ะไปดูดิ ขวาขวาทางนี้เปล่าอยู่ทางนี้เปล่า
ตาแอบอยู่นี่เอง นี่
ตาอยู่ไหนหาเร็ว
ที่ไหนดีครับพี่โย
นี่
ไหนอะ
ไปเปิดเร็วไปเปิด
เอาแนวตั้งได้ไหม
ได้เอาเลย
เจอไหมคะเจอไหมคะเจอไหมคะ
เรียกจ้า
เจอไหมไม่เจอเหรอ
ไม่เจออีก ตาอย่าซุกไก่ดิหลานหาไม่เจอ
เจอไหมคะ อ่ะตานี้แอบบ้างตานี้แอบบ้างให้ตานับแล้วนี้แอบ้นะ
เฮ ยอ่ะนะตานับปิดตาก่อน
ตานับนี่แอบ
หนึ่ง สองสามสี่
อันนี้แอบเร็วนี้แอบไหน
ห้า
นี่มาแอบตรงนี้นี่
หก
นี่แอบไหนเร็ว
มา นี่มาแอบนี่
แปด เก้า เอายัง
นี่แอบไหนเร็ว แอบตรง
มาแอบนี่มา
งง
ไหนดีนี่นี่นี่
นี่มา เดี๋ยว
นี่อยู่ไหนนะ
เอาอันนี้
นี่อยู่ไหนนะ
ได้
แอบ
มานี่มาแอบนี่
นี่อยู่ห้องน้ำป่ะเนี่ย
เจออาหาไม่เจอ
เฮ้ยเอ้าทำไมไปยืนอยู่นั่นน่ะ
แอบยังไงเนี่ย
เอา
นี่แอบตรงนี้แล้วไม่บอกเขา
แอบไหน
หาไม่เจอแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อหาตรงนู้นนะ
นี่แอบอยู่ตรงนู้นไงเดินมาบอกตาไงว่านี้ไปแอบอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวตาหาไม่เจอ
อันเมื่อกี้สวยอ่ะ อันไม่ใช่อันเนี้ยอัน
เอาใหม่ตาเอาใหม่
อยากให้มัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาตาหานี้แล้วนี่แอบแล้ว อยู่ไหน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 
เฮ้ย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  นี่ไง
ตาอยู่ไหน จ๊ะเอ๋คุณตาเร็วจ๊ะเอ๋
เอ้ย
เอ้า
จ๊ะเอ๋
ทำไมมาทางนี้อ่ะ
เอานี่รู้ได้ไงอ่ะนี่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ ย เห็นด้วยเหรอ
นี่เก่ง
โอ้โห
ค่ะคุณยายอยู่ไหนคะ
หายายไม่เจอเหรอ?